คุณก็สามารถติดตั้งอุปกรณ์นี้ได้ด้วยตัวเองนะครับ เพิ่มพื้นที่ใช้สอย สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรธ สอแสงทองการช่างครับ หาเจอไหมว่าผมอยู่ไหน หาเจอไหมครับ ผมเฉลยเลยแล้วกัน ตอนนี้ผมอยู่ใต้เคาน์เตอร์ครัว มาแล้ว ต้องบอกนะครับว่าใต้เคาน์เตอร์ครัวนะครับ อันนี้มีความจุนะค่อนข้างมากเลยนะครับ ผมนี่เข้าไปอยู่ข้างในได้เต็มตัวเลยนะ ต้องบอกให้นะครับ ซึ่งใต้เคาน์เตอร์ครัวแบบนี้นะครับ เป็นใต้เคาน์เตอร์ครัวที่สามารถใช้ประโยชน์เพิ่มเติมได้ด้วยนะ ต้องบอกว่าใต้เคาน์เตอร์ครัวเนี่ยนะครับ เราปูกระเบื้องให้รอบด้านเลยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ท่านเจ้าของบ้านขาดไปนั่นก็คือการใช้ประโยชน์ใช้สอยอย่างเต็มที่นะครับ บางท่านนะครับก็เอาแค่กล่องอะไรไปวาง บางท่านก็เอาน้ำยาต่างๆไปวาง บางท่านก็ไม่ได้วางอะไรเลยนะครับ แต่วันนี้นะครับเรามีอุปกรณ์แบบพิเศษนะครับ นั่นก็คือตะแกรงลิ้นชักใต้เคาน์เตอร์นะครับ สามารถติดตั้งได้ง่ายมากๆเลยนะครับ ที่ใต้เคาน์เตอร์ครัวสำหรับหน้าบานคู่แบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าอุปกรณ์อันนี้เป็นสแตนเลสเกรด สามศูนย์สี่ เลยนะ ที่สำคัญของเขาคือเงาและสวยงามมากๆเลยครับ และลักษณะพิเศษของเขานั่นก็คือสามารถติดตั้งด้วยตัวเองนะครับ ก็คือไม่ต้องจ้างช่างก็ติดได้นะ เพราะเนื่องจากไม่จำเป็นต้องใช้สว่านในการเจาะรู เป็นลักษณะในการขันน็อตให้ชนกับผนังบน และขันน็อตให้ชนกับพื้นล่าง แค่นี้นะครับ คุณก็สามารถติดตั้งด้วยตัวเองได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าใต้เคาน์เตอร์ครัวเป็นยังไงตามมาครับ นี่เลยนะครับสำหรับใต้เคาน์เตอร์ครัวนะครับ เราปูกระเบื้องให้อย่างดีนะสำหรับใครที่ต่อเติมกับสอแสงทองเนี่ยต้องรู้อยู่แล้วนะครับว่าใต้เคาน์เตอร์ครัวเนี่ยเราเก็บงานให้ละเอียดมากๆนะครับ หรือสำหรับท่านใดนะครับที่ทำเคาน์เตอร์ครัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ระยะห่างช่องว่างใต้เคาน์เตอร์ครัวเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรนะครับ คุณก็สามารถติดตั้งอุปกรณ์นี้ได้ด้วยตัวเองนะครับ เพิ่มพื้นที่ใช้สอยนะครับ ที่สำคัญก็คือติดตั้งได้ง่ายมากๆครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยววันนี้จะมีช่างของสอแสงทองการช่างมาช่วยติดตั้งนะครับ แต่จริงๆติดด้วยตัวเองก็ได้นะ แต่วันนี้ขอความรวดเร็วนิดนึง และความเรียบร้อยเป็นพิเศษ เรามาดูกันว่าติดตั้งยังไง ตามมาได้เลย ต้องบอกก่อนนะครับว่าความกว้างของหน้าบานต้องมีขนาดอย่างน้อย เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตรนะครับเพื่อที่จะใส่กับตะแกรงอันนี้ได้นะครับเพราะว่าตะแกรงอันนี้ความกว้างของเขาเนี่ยให้มาระยะที่จำกัดนะครับและต่อมาจะต้องมีความลึกของตู้เนี่ยอย่างน้อยๆ ห้าร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรนะครับก็คือจากขอบตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าไปข้างในเลย ก็คือ ห้าร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรและต่อมาจะต้องมีความสูงภายในตู้นะครับตั้งแต่พื้นนะครับถึงด้านบนเนี่ย ห้าร้อยแปดสิบห้า ถึง เจ็ดร้อยห้า มิลลิเมตรนะครับใครจำไม่ได้ย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับขนาดประมาณนี้นะครับซึ่งเป็นขนาดที่ค่อนข้าง flexible นะครับยืดหยุ่นพอสมควรนะครับปกติแล้วไซส์หน้าบานทั่วๆไปที่มีขายในท้องตลาดเนี่ยสามารถใส่กับตะแกรงคว่ำจานอันนี้ได้แน่นอนนะครับอุปกรณ์ที่ได้มาภายในกล่องนะครับจะประกอบด้วยชุดตะแกรงนะครับสองชุดก็คือเป็นสเตนเลสสามศูนย์สี่นี่แหละอันนี้คือหนึ่งชุดแล้วก็อีกหนึ่งชุดอยู่ตรงนี้ นะครับและอีกกล่องหนึ่งก็คือจะเป็นชุดรางเลื่อนนะครับรางเลื่อนก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นชุดประกอบรางเลื่อนนะครับที่เป็นสีขาวๆเลยในอุปกรณ์ในกล่องเนี่ยได้มาพร้อมประกอบเองได้เลยนะครับ อย่างที่เรียนไปข้างต้นนะครับว่าลักษณะของตะแกรงคว่ำจานเนี่ย ที่เป็นเคาน์เตอร์ครัวปูนเนี่ย แต่ก่อนเขาจะต้องทำผนังนะครับทำผนังตรงนี้ให้มีระยะเท่ากับตะแกรงเลื่อนนะครับแต่เดี๋ยวนี้การติดตั้งเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องทำผนัง ให้เท่ากับตะแกรงเลื่อนนะครับเพียงแค่คุณทำผนังเนี่ยให้มีขนาดกว้างกว่าขนาดที่ผมได้ระบุไปเมื่อข้างต้นนะครับ ซึ่งลักษณะในการติดตั้งนะครับเราจะมีขาตัวนี้นะครับเป็นตัวค้ำยันบนล่างนะครับโดยใช้น็อตอันนี้เป็นตัวขันค้ำบนและค้ำล่างดังนั้นความกว้างของช่องใต้เคาน์เตอร์เนี่ยจะไม่มีผลเลยนะครับเรามีผลแค่ความกว้างขั้นต่ำเท่าไหร่และความสูงบนล่างระยะเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับในส่วนนี้จะเป็นลักษณะมาตรฐานอยู่แล้วถ้าช่างที่มีความเป็นมืออาชีพและช่างที่มีมาตรฐานในการทำเคาน์เตอร์ ตะแกรงอันนี้ของ HÄFELE ติดตั้งได้แน่นอนทุกหน้างานการันตีเลยนี่คืออุปกรณ์ในการปรับระดับเพื่อติดตั้งตะแกรงคว่ำจานเราจะปรับระดับบนล่างเพื่อใช้น็อตในการค้ำยันนะครับในส่วนนี้ไม่ยากนะครับเพียงแค่เอาประแจตรงนี้ขันนะครับด้านล่างก่อน ขันปึ๊บปึ๊บปึ๊บเสร็จด้านบนก็เหมือนกันขันเพื่อให้ น็อตเนี่ยชนนะครับด้านบน นะครับขันไปจากนั้นนะครับ ขาตั้งตัวนี้จะมีความมั่นคงแข็งแรงโดยยึดกับด้านบนและด้านล่างนะครับจะแน่นตึ๊บเลยไม่ว่าใต้เคาน์เตอร์จะกว้างเท่าใดก็สามารถติดตะแกรงคว่ำจานอันนี้ได้แน่นอน จากเมื่อสักครู่นะครับที่เราปรับระดับขาทั้งสองข้างนะครับพอเราปรับระดับบนล่างได้เสร็จแล้วจากนั้นเนี่ยขาทั้งสองข้างก็ยึดแน่นนะครับติดกับตัวภายในเคาน์เตอร์เลยนะครับพอติดขาทั้งสองฝั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็มาติดขาด้านล่างนะครับซึ่งเป็นเหล็กอีกสองอันเหล็กสองอันนี้ก็คือปรับระดับความกว้างนะครับเพื่อให้พอดีกับตะแกรงนะติดเหล็กสองอันด้านล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วจากนั้นเราจะสามารถเอาตะแกรงเนี่ยมาสอดตรง รางเลื่อนตรงนี้ได้เลยซึ่งรางเลื่อนตรงนี้ของเขาเป็นระบบ soft close ด้วยนะครับนะครับซึ่งเวลาดันไปแล้วมันก็จะ slow motion แต่ขั้นตอนนะครับที่ผมมองว่ายากที่สุดเลยนะครับคือการปรับระดับบนล่างนะครับซึ่งน็อตตัวล่างตรงนี้นะครับจะต้องค้ำยันกับพื้นใต้เคาน์เตอร์และน็อตตัวบนจะต้องค้ำยันกับตัว top ใต้เคาน์เตอร์เหมือนกันนะครับซึ่งน็อตทั้งสองตัวนี้จำเป็นจะต้องปรับระดับให้มีขนาดนะครับพอดีกับผนังด้านบนและพื้นด้านล่างเนาะซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่จุดนะครับซึ่งสี่จุดก็ต้อง balance กันนะครับแนะนำต้องขันให้แน่นที่สุดนะครับไม่งั้นมันจะไม่แข็งแรงนะครับ นี่นะครับคือตัวครอบด้านข้างนะซึ่งเป็นตัวครอบรางสเตนเลสสามศูนย์สี่เงาวิบเลยเราจะเอาตัวครอบเนี่ยใส่ไปด้านข้างนะครับแล้วเราก็ ทำการครอบรางปิดนะครับเพื่อเป็นตัวเก็บงาน จากนั้นเราก็เอาน็อตมาใส่ด้านข้างตรงนี้นะครับซึ่งใช้ประแจหกเหลี่ยมในการขันนะครับประแจหกเหลี่ยมอันนี้นะครับมีมาให้ในกล่องสามารถเอาเครื่องมือในกล่องนั้นประกอบได้ด้วยตนเองได้เลยครับนี่นะครับเป็นการติดด้านข้างนะครับซึ่งเป็นตัวครอบรางสแตนเลสนี่เงาวับเลยนะครับสแตนเลสสามศูนย์สี่นะครับจะต้องใช้หกเหลี่ยมในการขันน็อตงานนี่เนียนกริบเลยนะครับสังเกตได้เลยนะหลังจากที่ติดครอบข้างสแตนเลสเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตะแกรงใต้เคาน์เตอร์ครัวปูนเนี่ยเป็นอย่างไรและสวยอย่างไรนี่ตะแกรงนะครับด้านบนนะครับเวลาดึงนี่ดึงจับตรงกลางเลยมันจะ balance กันปุ๊บดึงออกมาใช่ไหมครับ ด้วยรูปแบบของตะแกรงแล้วเนี่ยเป็นสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่อย่างที่ผมเรียนให้ทราบตั้งแต่ต้นนะมีการใส่ครอบทั้งสองฝั่งซึ่งเป็นลักษณะการครอบรางนะครับและตัวครอบนี่เป็นสแตนเลสเหมือนกันเงาวิบเลยนะครับมีตัวติดกันชนนะครับก็คือลบคมออกนะครับมุมนี้แล้วก็มุมนี้สองด้านนะครับตัวสแตนเลสตรงนี้นะครับมีตาประทับของ HAFELE ด้วยนะครับสวยงามจริงๆตะแกรงตรงนี้นะครับสามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการคว่ำจานวางกระปุกเล็กๆน้อยๆนะครับเช่นกระปุกน้ำตาลกระปุกต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะแอบเอาของเจ้าของบ้านเนี่ยมาวางให้ดูนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนไปดูด้านล่างกันก่อนว่าด้านล่างเป็นยังไงนะครับดูการปิดนะครับของอันบน slow motion soft close โอ้โห ดีจริงนี่นะครับดีมากเลยเห็นไหมผมดึงแรงๆนะดันแรงๆก็ไม่เป็นไรนะผมดึงออกมาปุ๊บนะครับดึงสุดได้ประมาณนี้นะแล้วก็ขอบทั้งสองฝั่งนี้ไม่ชนหน้าบานเลยคุณดูสิเนี่ยไม่ชนเลยนะครับไม่ชนหน้าบานเลยนะครับผลักไปเลยปุ๊ช ดึงออกมา ผลักไปเลย โอ้โหแข็งแรงจริงนะครับเดี๋ยวจะลองเอาจานมาวางดูว่าเป็นอย่างไรนะครับมาแล้วนะครับสำหรับจานนะครับนี่เลยเดี๋ยวเรามาคว่ำกันดูว่าเป็นยังไงนะครับ จากนั้นนะครับผลักเข้าไปเอาลืมถ้วยอีกอันหนึ่งถ้วยก็ได้อ่ะวางถ้วยด้วยคว่ำไปได้เลยแล้วแต่การจัดดีไซน์นะผลักเข้าไปฟึบดึง โอ้โห ดีมากเลยแถมยังนะครับด้านล่างยังมีช่องว่างอยู่นี่อย่างที่ผมบอกนะครับสามารถวางพวกกระปุกน้ำตาลชูรสเกลือได้หมดเลยนะครับอันนี้ก็เอากระปุกนะครับแอบเอาของเจ้าของบ้านมาอีกแล้วนะครับต้องบอกว่าบ้านนี้เป็นบ้านคุณหมอนะครับถ้าคุณหมอเห็นแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เอาวางไว้ได้เลยนะครับกระปุกประมาณนี้นะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยจะมีพวกเครื่องปรุงรสเยอะมากนะครับนะครับก็สามารถวางไว้ได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรุงรสต่างๆนะครับก็สามารถวางได้ซื้อกระปุกมาวางแบบนี้ดันเข้าไปเก็บได้สบายๆเลยนะครับโอเคเนาะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งตะแกรงคว่ำจานของ HAFELE นะครับตะแกรงอันนี้นะครับเขาเคลมมาว่านะครับมีอายุการใช้งานมากกว่า ยี่สิบห้า ปีเลยนะครับต้องบอกว่าสแตนเลสอะยังไงอยู่ทนแน่นอนเชื่อผมนะครับยิ่งสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่ด้วยแล้วก็อยู่ทนแน่นอนแถมเงาวิบอีกด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นตะแกรงคว่ำจานสำหรับบานคู่นะครับและเดี๋ยวเรายังมีอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นตะแกรงคว่ำจานสำหรับบานเดี่ยวนะครับคลิปนั้นก็ห้ามพลาดเช่นกันนะครับสุดท้ายแล้วนะครับต้องขอบคุณบริษัท HAFELE ประเทศไทยนะครับที่ให้โอกาสทางสอแสงทองการช่างได้มารีวิวอุปกรณ์ติดใต้เคาน์เตอร์ครัวชิ้นนี้นะครับถ้าอย่างไรนะครับก็อย่าลืมติดตามช่องของสอแสงทองการช่างด้วยนะครับตอนนี้เรามีคลิปดีๆหลายๆคลิปเลยและเราก็มีการรีวิวอุปกรณ์ต่างๆนะครับฝากไว้ด้วยนะครับและพบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ